วิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงตัวอย่างที่มีใน พระคัมภีร์เกี่ยวกับการอดอาหารทั้งพันธสัญญาเดิม แล้วก็พันธสัญญาใหม่ นะครับก็ในพันธสัญญาเดิมเราคงจำได้หนังสือโยนานะครับหนังสือโยนาเมื่อพระเจ้าเรียกโยนาไปประกาศนีนาเวโยนาปฏิเสธไม่ยอมไปเพราะกลัวพระเจ้าจะเมตตา แล้วก็ในที่สุดโยนาไปแล้วก็ประกาศว่า40วันนีนาเวจะพินาศพอประชาชน แล้วก็กษัตริย์ได้ยินก็ประกาศอดอาหารอธิษฐานนะครับผมจะอ่านข้อ7นะครับพอกษัตริย์ได้ยินถึงความพินาศเนี่ยพระองค์ทรงออกพระราชกฤษฎีกา ประกาศไปทั่วนครนินาเวว่าโดยอำนาจกษัตริย์และบรรดาขุนนางทั้งหลายคนหรือสัตว์ไม่ว่าฝูงสัตว์ใหญ่หรือฝูงสัตว์เล็กห้ามลิ้มรสสิ่งใดๆ อย่าให้กินอาหารอย่าให้ดื่มน้ำให้ทั้งคนและสัตว์นุ่งห่มผ้ากระสอบให้ตั้งจิตตั้งใจร้องทูลต่อพระเจ้า ให้ทุกคนหันกลับเสียจากการประพฤติชั่วและเลิกการทารุณที่มือของเขากระทำแล้วเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าผลของการ อดอาหารของทั้งคนทั้งสัตว์ ในนีนาเวเป็นเหตุให้พระเจ้าไม่ลงโทษนีนาเวนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือหนังสือแดเนียลนะครับแดเนียลบทที่10ข้อ2ข้อ3ในคราวนั้นข้าพเจ้าแดเนียลเป็นทุกข์อยู่3สัปดาห์ข้าพเจ้าไม่ได้รับประทานอาหารอร่อยเนื้อหรือเหล้าองุ่นก็ไม่ได้เข้าปากข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ได้ชโลมน้ำมันตัวเลยตลอด3สัปดาห์ที่นี่ เป็นที่มาของการอดอาหารแบบแดเนียลก็คือกินแต่ผักนะครับแต่ตรงนี้ก็คือแดเนียล อดอาหาร3สัปดาห์21วันเพราะว่าแดเนียลอยากมีความเข้าใจถึงนิมิตนะครับนี่เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งผมจะพูดถึง นี่คือเหตุการณ์ที่กองทัพของโมอับของอัมโมนเนี่ย มาโจมตีเยรูซาเล็มมาโจมตีอิสราเอลและกษัตริย์เยโฮชาฟัตได้ประกาศอดอาหารอธิษฐานนะครับ2พงศาวดารบทที่20ข้อ2ข้อ3มีคนมาทูลเยโฮชาฟัตว่ามีคนหมู่ใหญ่มาสู้รบกับฝ่าพระบาทจากเอโดมจากฟากทะเลข้างโน้นและดูเถิดเขาทั้งหลาย อยู่ใน ฮาซาโซนทามาและ เยโฮชาฟัตก็กลัวและมุ่งแสวงหาพระเจ้าและได้ทรงประกาศให้อดอาหารทั่วยูดาห์มีการอดอาหารทั่วประเทศเลย และยูดาห์ได้ชุมนุมกันแสวงหาความช่วยเหลือจากพระเจ้าเขาทั้งหลายพากันมาจากหัวเมืองทั้งสิ้นแห่งยูดาห์เพื่อแสวงหาพระเจ้าอดอาหารแสวงหาพระเจ้าเพราะว่า กำลังวิกฤตใหญ่ครับกองทัพของอิสราเอลของยูดาห์นี่ ไม่ไหวครับ มีทหารน้อยสู้เขาไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเกิดความกลัวและเยโฮชาฟัตทำยังไงพึ่งพระเจ้า และโดยการอดอาหารอธิษฐานที่สุดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นดูในข้อ 14 15 นะครับข้อ 14 15 เนี่ย มีผู้เผยชนะ และพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จมาสถิตกับ ยาฮาซีเอลบุตรเสคาริยาผู้เป็นบุตรเบนายาผู้เป็นบุตรเยอีเอลผู้เป็นบุตรมัทธานิยา เป็นคนเลวีเชื้อสายของอาสาฟ และท่านอยู่ท่ามกลางที่ประชุมนั้นและท่านได้พูดว่ายูดาห์ทั้งปวงและชาวเยรูซาเล็มทั้งหลายกับกษัตริย์เยโฮชาฟัตขอจงฟังพระเจ้าตรัสดังนี้แก่ท่านทั้งหลายว่าอย่ากลัวเลย และอย่าท้อถอยด้วยคนหมู่มหึมานี้เพราะว่าการสงครามนั้นไม่ใช่ของท่านแต่เป็นของพระเจ้าพรุ่งนี้ท่านจงไปต่อสู้กับเขาดูเถิด เขาจะขึ้นมาทางขึ้นที่ตำบลซิส ท่านทั้งหลายจะพบเขาที่ปลายหุบเขาทางตะวันออกของถิ่นทุรกันดารเยรูเอล ไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องสู้รบในสงครามครั้งนี้ ผู้เผยพระวจนะ ได้พูดกับคนในเยรูซาเล็มพูดกับกษัตริย์เยโฮชาฟัตว่าไม่ต้องสู้ การสงครามนี้การรบนี้เป็นของพระเจ้าไม่ใช่เป็นของท่านแล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นคนอิสราเอลก็ ยกไปนะครับข้อ 20 ถึง 23 ออกไป ยกกองทัพออกไปแต่ ไม่ได้สู้รบครับร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าร้องเพลงนมัสการพระเจ้าผมอ่านข้อ 21 เมื่อพระองค์ได้ปรึกษากับประชาชนแล้วพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งบรรดาผู้ที่ร้องเพลงถวายพระเจ้าและแต่งกายด้วยเครื่องบริสุทธิ์สรรเสริญพระเจ้าขณะที่เขาเดินออกไปหน้าศัตรู เอาทีมนมัสการออกก่อนเลยและว่า จงถวายโมทนาแด่พระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจแล้วเขาทั้งหลายตั้งต้นร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าทรงจัดกองซุ่มคอยต่อสู้คนอัมโมนโมอับและชาวภูเขาเสอีเขาได้เข้ามาต่อสู้ยูดาห์ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงแตกพ่ายไปเพราะคนของอัมโมนและโมอับได้ลุกขึ้นต่อสู้กับชาวภูเขาเสอีทำลายเขาเสียอย่างสิ้นเชิงและเมื่อเขาทั้งหลายทำลายชาวเสอีหมดแล้วเขาทั้งสิ้นช่วยกันทำลายซึ่งกันและกัน มี3กองทัพใช่ไหมครับ2กองทัพสู้กับ1กองทัพพอกองทัพนี้ตายหมด2กองทัพนี้สู้กันเอง หมด เกิดขึ้นเมื่อตอนไหน เมื่อคนเหล่านี้สรรเสริญพระเจ้า หลังอดอาหารอธิษฐานคนยูดาห์เนี่ยใช้เวลา3วัน เก็บ เสบียงเก็บอะไรทั้งหลายที่ทหารศัตรูทิ้งเอาไว้เยอะแยะ3 วันครับไม่ได้สู้ทั้งที่ตอนแรกกลัวมาก ความกลัวได้หายไปเพราะคำเผยพระวจนะ และคำเผยพระวจนะบอกว่า สงครามนี้ไม่ใช่ของท่านแต่เป็นของพระเจ้าผมอยากให้คุณจำไว้ว่าการฟื้นฟูไม่ได้เกิดเพราะคุณแต่เกิดเพราะพระเจ้าและพระเจ้าใช้คุณอดอาหารอธิษฐาน และนมัสการพระองค์และเราจะได้เห็นการฟื้นฟูด้วยกันตอนนี้ผมอยากจะดูตัวอย่างใน พันธสัญญาใหม่ด้วยนะครับ แน่นอนเราคิดถึงพระเยซูอด40 วัน ก่อนที่พระองค์เริ่มพระราชกิจของพระองค์ แล้วเราอ่านพบว่าเมื่อพระองค์เข้าสู่ถิ่นทุรกันดารหลังบัพติศมาแล้วอดอาหาร40 วันมารมาทดลองพระองค์ ถ้าเราอ่านหนังสือลูกาบทที่4ข้อ1เราจะพบว่าพระวิญญาณเร้าใจให้พระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารถูกทดสอบ และชนะการทดลองนั้น อดอาหาร40 วันออกมาข้อที่14บอกว่าพระองค์ ไม่ได้ประกอบด้วยพระวิญญาณละแต่พระองค์ ประกอบด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณ การอดอาหารอธิษฐาน เป็นการเริ่มต้นพันธกิจของพระเยซู เปลี่ยนจากการประกอบหรือเต็มด้วยพระวิญญาณ ไปสู่ เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณแล้วเราดูตัวอย่างนะครับ ของหนังสือกิจการบทที่13กิจการบทที่13เนี่ยเป็นบทที่พูดถึง การส่งมิชชันนารี คนแรกคู่แรกเนี่ยใช้คำว่าคู่แล้วกันเพราะว่าส่งไป2คน กิจการบทที่13นะครับข้อ1 2 3คราวนั้นในคริสตจักรในเมืองอันทิโอกมีบางคนที่เป็นผู้พยากรณ์และอาจารย์มีบาราบัสซิเมโอนที่เรียกว่านิเกอร์และลูซิอัสชาวเมืองไซรีน มานาเอนผู้ได้รับการเลี้ยงดูเติบโตขึ้นมากับเฮโรดเจ้าเมืองและซาโลนี่คือเปาโล เมื่อคนเหล่านั้นกำลังนมัสการองค์ผู้เป็นเจ้า และถืออดอาหารจะเห็นว่าเขานมัสการและอดอาหารคู่กันพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ตรัสสั่งว่าจงตั้งบานาบัสและซาโลไว้สำหรับการซึ่งเราได้เรียกให้เขาทำนั้น ข้อ3เมื่อถืออดอาหารอธิษฐานและวางมือบนบานาบัสและซาโลแล้วเขาก็ใช้ท่านไป จะเห็นว่าตอนที่เขานมัสการพระเจ้าเป็นช่วงที่เขาถืออดอาหาร แล้วพระเจ้าตรัสว่าแยกสองคนนี้สำหรับการที่พระเจ้าเรียกเขา หลังจาก รู้แล้วทำยังไงเขาอดอาหารอีกครับก่อนที่จะส่งออกไป นี่ตัวอย่างของการอดอาหารในพระคัมภีร์ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ อยากจะดู2โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 27 ที่นี่เปาโลกำลังพูดถึงคุณสมบัติของการเป็นอัครทูตของท่าน เทียบกับอัครทูตเทียม และในบรรดาสิ่งที่เป็นคุณสมบัติของท่านนะครับ ท่านได้พูดถึงความทุกข์ยากต่างๆนะครับเผชิญภัยที่โน่นเผชิญภัยที่นี่ แต่ข้อที่ผมอยากให้เราดูอยู่ในข้อที่ 27 และต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยและยากลำบาก ต้องอดหลับอดนอนบ่อยๆ ต้องหิวและกระหาย ต้องอดข้าวบ่อยๆ ต้องทนหนาวและเปลือยกาย ที่นี่มีคำที่เกี่ยวกับอาหารอยู่สองคำ คำหนึ่งก็คือต้องหิวและกระหาย และมีคำหนึ่งคือต้องอดข้าวบ่อยๆ ต้องหิวและกระหายหมายถึงไม่มีจะกิน แต่ต้องอดข้าวบ่อยๆ ถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า fasting คืออดอาหาร เลือกที่จะอดอาหาร เพราะฉะนั้นในชีวิตการรับใช้ของเปาโลเนี่ยจะมีการอดอาหารอธิษฐาน นี่เป็นตัวอย่างการอดอาหารในพันธสัญญาเดิม พันธสัญญาใหม่ ซึ่งมีเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็ในประวัติศาสตร์คริสตจักร แม้แต่ในสมัยพระเยซู ฟาริสีอดอาทิตย์ละ2 วัน แล้วถ้าเราอ่านเรื่องที่มีสองคนเข้าไปในพระวิหารอธิษฐาน ฟาริสีจะบอกว่าข้าพระองค์อดอาหารอาทิตย์ละ2 วัน ไม่เหมือนคนนี้ คนนี้ใช้การไม่ได้ การอดอาหารไม่ใช่เพื่อจะให้เราข่มคนอื่นนะครับ แต่การอดอาหารเพื่อให้เราถ่อมใจมากกว่า แล้วก็คริสตจักรในยุคแรกก็อดอาหารอาทิตย์ละ2 วันเหมือนกัน และตลอดประวัติศาสตร์คริสตจักรคนที่พระเจ้าใช้เยอะคุ้นเคยกับการอดอาหารนะครับ อย่ากลัวการอดอาหาร มีคนรุ่นก่อนเราบรรพบุรุษของเราอดมาเยอะแยะและเห็นสิ่งดี และผมมีประสบการณ์อดอาหารอธิษฐาน และผม จริงๆผมชอบกิน แต่ผมอยากได้ผลของการอดอาหารมากกว่า พันธกิจที่ผมทำเราได้เห็นการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์มากๆนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ